โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับ Tamone gamer อีกครั้งนะครับ กับโต้หลัวต้าลู่ สุภยุทธวิญญาจารย์นะครับกับวันนี้นะครับ เราจะมาแนะนำนะครับ ทีมตีกระดูกนะครับที่ ตัว damage หลักนะครับ ใครๆก็ต้องมีนะครับ เมื่อมีถังซานอาวุธลับแล้วนะ ตัวที่จะทำ damage หลักได้ดีที่สุดนะครับ เราจะมาแนะนำ ให้สายฟรีนะครับ หรือว่าสายเติมน้อยหรือตัวละครที่ใครๆก็มีนะครับ เรามาดูทีมกันนะครับว่า เป็นทีมอะไรนะครับ โดยความพิเศษจะใช้ค่าสายใยทั้งหมด2สายใยนะครับ มาดูทีมกันนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เป็นจมาศนะครับ แล้วก็เสี่ยวอู่นะครับ สายใยแรกนะครับ ขอแนะนำเป็นถังซานอาวุธลับเป็นตัวยืนพื้นนะครับ ใช้อาวุธลับเป็นตัวยืนพื้นนะครับ อาวุธนะครับก็จะเป็นเข็มมรสุมบุปผานะครับ แล้วก็โครงเล็บเทพเผินเวหานะครับสองอาวุธนี้นะครับ แนะนำให้เป็นอาวุธหลักนะครับยิ่งอัพเยอะยิ่งดีนะครับ ต่อมานะครับเสี่ยวอู่นะครับ วงแหวนของเสี่ยวอู่นะครับ ทุกคนต้องมียังไงก็ต้องมีเสี่ยวอู่นะครับ ต่อให้ไม่ใช่ skin นี้ก็ตามนะครับ เป็นร่างธรรมดานะครับ ปกตินะครับ skin ไม่เกี่ยวนะครับ วงแหวนที่เราควรจะใส่นะครับ วงแหวนนี้นะครับ นี่เลยว่างเปล่านะครับ passive นะครับ Critical Damage นะครับ เน้นนะครับ Critical Damage 120% เลยนะครับ นะครับ นี่อีกนะครับ ทุกครั้งที่เสี่ยวอู่ใช้ skill วิญญาณนะครับ skill นี้ทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 50% นะครับ เป็นยังไงครับ ก็สูงนะครับ เมื่อมาอยู่คู่กับถังซานนะครับ เรามาดูกันนะครับ วิญญาจารย์นะครับ นี่นะครับ อัพเต็มนะครับ สายใยอัพเต็ม 45 แล้วนะครับ อัพถังซานอาวุธลับ critical ของเสี่ยวอู่นะครับ 100% นะครับ ทุกๆ 1% นะครับ ที่เกินมาเสี่ยวอู่จะทำ damage อาวุธลับสูงขึ้น 1.5% สูงถึง 300% นะครับ สายใยแรกเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ สายใยแรก ต่อมาสายใยที่2นะครับ ก็จะเป็นเบญจมาศนะครับ หรือเจเบนนะครับ ที่ใครหลายคนบอกว่ามีไว้ทำไรนะครับ เรามาดูนะครับ วงแหวนนะครับ ที่จะต้องมีเลยนะครับ2วงนะครับ แนะนำว่าต้องมี2วงนะครับ ก็จะเป็น passive นะครับ แมงป่องนะครับ วงแหวนที่2แมงป่องนะครับ แล้วก็แมงป่องอีกเช่นกันนะ วงแหวนที่3นะครับ เจ็บสาหัสครั้งนี้ทำ damage 260% นะครับ และเบญจมาศสวรรค์นะครับ ที่เป็น passive นะครับ เกาะทอง แสงไหวนะครับ แต่ละชั้นจะอัปเกรดพลังจิตของเย่กวนเพิ่ม 30% นะครับ แล้วก็จะมี buff นะครับ buff นะครับ ร้อยบุปผาสังหารนะครับ นี่เลย ดูดเลือดนะครับ อึดแน่นอนนะครับ ก็สายใยของเขาก็คือนี่ครับมานาศูนย์เร่งเกตนะครับย้อนเวลานะครับ นี่ครับ skill อีกหนึ่ง skill นะครับปล่อยบาดเจ็บสาหัส 70% นะครับเมื่อยิงธรรมดานะครับแล้วก็ buff ไฟส่องนรกให้กับทีมนะครับ ต่อมานะครับ สายใยไปแล้วนะครับ ดูนะครับดูค่าสายใยกัน ค่าสายใยนะฮะ นี่เลยนะครับ ทำ damage นะครับให้ศัตรู 306% นะครับของพลังโจมตีที่เย่กวนมีและ 306% ของกุ้ยเหมยนี่นะครับ อันนี้นะครับไอเงียบสงัดนะครับไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าเงียบสงัดคือวิญญาณยุทธคู่นะครับ ก็คือการผสานวิญญาณยุทธนะครับเราจะไม่ได้ใช้ในการตีกระดูกแน่นอนนะครับ แต่ก็สามารถไปใช้ใน PVP ได้นะครับจะสุ่มศัตรู1ตัวที่โดนนะครับเงียบสงัดนะ ใช้ได้แค่1ครั้งนะครับ แต่อันนี้เรากำลังพูดถึงการตีกระดูกอยู่นะครับ ต่อมาหูเรน่านะครับ หูเลน่าแนะนำให้เป็นหูเลน่าก่อนนะครับ สายควบคุมนะครับก็เป็น งูแมงมุมงู งูนะครับ นี่นะครับ passive ของเขานะครับเมื่อหูเลน่ากระตุ้นเอฟเฟกต์สาหัสนะครับเจ็บสาหัสนะครับ damage จะเพิ่มขึ้นถึง 20% นะครับ ต่อไป skill แรกนะครับย้อนมาที่ skill แรกนะครับที่เป็นวงแหวนงูนะครับ จะทำให้วุ่นวายนะครับจะเกิดสถานะวุ่นวายแก่ศัตรูนะแก่เป้าหมายนะครับ แล้วก็ skill ยิงธรรมดานะครับก็วุ่นวายอีกต่อเนื่อง3 turn นะครับ ก็ตามอายุวงแหวนนะครับอันนี้ไม่ลงรายละเอียด detail เยอะนะครับเพราะว่าตัวละครของผมยังอยู่แค่4ดาวเหลืองนะครับแต่ก็ใช้เล่นได้แล้วนะครับ มาดูนะครับวงแหวนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นนะครับวุ่นวายอีกเช่นเดิมนะครับทำให้ศัตรูวุ่นวายนะครับ ก็จะมีอยู่1วงแหวนนะครับที่เมื่อโจมตีแล้วติดมึนงงนะครับเดี๋ยวเราลองหาดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นเจ็บสาหัสหมดเลยนะครับ โอเคนะครับมันจะมี skill ที่ตีออกไปแล้วทำให้ศัตรูเกิดมึนงงด้วยนะครับ stun นะครับเราข้ามเลยนะ ข้ามมาที่ คีลมนะครับคือคีลมนี่เป็น อาศัยแค่ passive อย่างเดียวนี่ก็แบบเจ็บปวดแล้วนะครับ passive ของคีลมนะครับเรามาดูกันนะครับ พลังจิตนะครับ ของ วี่เหิงนะครับสูงขึ้น 37.50% นะครับขณะวี่เหิงนะครับเริ่ม turn นะครับวี่เฟิงนะครับไม่ใช่วี่เหิงนะครับ พิมพ์อะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับใน ตัว skill นะครับอ่านยากนะครับ เมื่อเริ่ม turn นะครับจะปล่อยทัศนียภาพใส่ศัตรู1คนนะครับ ทัศนียภาพคืออะไรนะครับผลลัพธ์พิเศษนะครับศัตรูติดสถานะนี้จะรับ damage นะครับ 100% ไอ้ 10% นะครับและ skill บางส่วนของตัวละครนะครับจะเกิดผลลัพธ์พิเศษกับศัตรูในสถานะทัศนียภาพนะครับ นะครับ วงแหวนที่สำคัญของเขานะครับ เราลองเปลี่ยนอันนี้ดูเป็นผมนกนะครับ ขณะเสริม skill นี้ทำ damage 10% นะครับ ที่เฟิงนะครับทำ damage 66% นะครับ ของพลังโจมตีใส่ศัตรูเดี่ยวหลังติด critical จะโจมตีเพิ่มอีกครั้งนะครับจะใช้เป็น ด้วงหรือนกก็ได้นะครับแต่ว่าเราใช้นกดีกว่าเพราะว่ามันมี 50,000 ปีนะครับต่อไปก็เป็นวายุล่าเงานะครับ แมงชั่วนะครับ ปะทุพายพิโรธ 40% นะครับอันนี้เป็น buff นะครับอันนี้ก็เป็น buff นะครับ skill ที่1เป็น buff นะครับ อัพแถบลงมือนะครับแล้วก็ อัพพลังโจมตีให้ฝ่ายเรา 16% นะครับ เอามา buff นะครับเอามา buff แล้วก็เอามาใช้ passive นะครับ สรุปง่ายๆนะครับทีมนี้นะครับ ตัวยืนพื้นนะครับแนะนำทุกตัวเลยนะครับต้องมีขี่ลมนะครับ อันดับแรกก็มีขี่ลมนะครับ ต่อมานะครับ ทีมนี้นะครับคลิปนี้ จะใช้สายใย2สายใยนั่นคือเสี่ยวอู่ถังซานอาวุธลับ มานาศูนย์เย่กวนนะครับและเดี๋ยวมาดูคลิปหน้ากันนะครับว่าจะมีตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับที่เอามาใช้ แล้วโอ้โหตีพลังกระจุยเลยนะครับแต่ขอไปอัพตัวละครนั้นก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครนี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปดูตอนทำคะแนนกัน บายนะครับ อันดับแรกนะครับให้มัน เป็นจมาศนะครับ buff ก่อนก็ได้นะครับ
为什么你不敢直视我？
กด buff ให้เขาก่อนนะถ้าเราเปิด auto นะเป็นจมาศ buff แค่ทีเดียวพอนะครับ
来陪小五玩游戏吧。
เพราะว่ามันใช้ได้ไม่สิ้นสุดนะครับ สังเกตที่มุมนี้นะครับด้านล่างจะมีสัญลักษณ์ดอกบัวอยู่นะครับ อันนี้ก็มี buff เหมือนกันครับ แต่ก็ใช้แค่ทีเดียวนะครับหรือว่าใครจะกดใช้บ่อยๆก็ได้นะครับ ตอนนี้เราตีอยู่คนเดียวเลยนะก็ไม่มีใครมารบกวนเลย มาดูพลังกันนะครับว่า จะทำได้ขนาดไหนนะครับ
红颜千劫。
สถานะบอกเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะครับสภาพอากาศของแต่ละวันนะครับ แดดจ้านะครับ สภาพอากาศที่ได้รับนะครับตะวันฉายนะครับจะเพิ่ม damage แผดเผาที่ฝ่ายเรามี 200% นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ อากาศแบบนี้เหมาะกับสายไฟนะครับสายอ้วนไฟนะครับสายหัวอู่นะครับ จะทำให้เขาทำ damage เพิ่มอีกนะครับ
魅惑众生。
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้จัดทีมนั้นมานะครับก็เอาทีมนี้มาลองให้ดูกันนะครับว่า ตีคนเดียวเนี่ยพลังอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็ มาดูกันนะครับ ดูนะแต่ละดอกที่ทำออกไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ดูเบนจาม่าทำ160นะครับ หัวอู่นะไอเสียวอู่นะครับทำ 259นะครับ
为什么你不敢直视我？
คีลมทำ109นะครับ เพิ่งผ่านไปครึ่งเกมเองนะครับ ตอนนี้ไป1,000 กว่า M แล้วนะครับ ติดทัศนียภาพนะครับทุกคนเห็นไหมครับ
服从我。
好吗？
เอาไว้ว่าตีติด critical กันกระจายเลยนะครับ
旋风疾
buff หมู่ไปนะครับถ้ามีเวลาก็กด buff หมู่ไปนะครับ
飞天神爪，机关不尽，
นี่นะครับ
克敌不休。机关不尽，
你的影子已经背叛了你。
红颜千劫。
ยังมี buff ของมานาศูนย์ติดอยู่นะครับทุกตัวนะครับ
飞天神爪，
นะครับ 2,000 นะครับ 3,000M ไปแล้วนะครับ
如此，
มาดูกันครับว่าตัวละคร
当以雷霆还之。机关不尽，
ทำ damage กันไปเท่าไหร่นะครับถังซานอาวุธลับสูงสุด
地荒凉。
服从我，
นะครับ 1,700นะครับรองลงมาเป็นตัวอู่600เบญจมาศนะครับ500นะครับ
克敌不休。如此，
510นะครับ
当以雷霆还之。
ไม่ได้แพ้เสี่ยวอู่เลยนะครับ การเสี่ยวอู่เองนะครับก็เป็นแค่ตัวละคร SR เท่านั้นนะครับร่างนี้ยังเป็นตัวละคร SR อยู่นะฮะ
如此，当以雷霆还之。
จะเห็นได้ว่าตัวฟรีนะครับสามารถทำ damage ได้สูงนะครับ
为什么你不敢直视我？
อย่าได้ดูถูกตัวละคร SR นะครับ 4,000M แล้ว
机关不尽，克敌不休。
ดู damage ที่ทำได้นะครับเสี่ยวอู่
机关不尽，克敌不休。
800นะครับ63นะครับจบเกมนะครับ โอเคนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง ตัวละครนะครับที่อยากจะมานำเสนอนะครับโอ้ดูของ drop ก่อนไม่มีสีเหลืองเลยนะไม่มีสีทองโผล่มาเลย โอเคนะครับก็จบไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรา พบกันใหม่ใน การแนะนำตัวละครตีกระดูกทีมหน้านะครับขอไปอัพตัวละครก่อนนะครับ เป็นตัวละครที่ยังไม่ได้อัพเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอามาใช้ตีกระดูกให้เพื่อนๆดูครับว่าจะทำ damage ได้สูงเท่ากับทีมนี้ไหมนะครับ แน่นอนนะว่าทีมนี้เป็นทีมฟรีนะครับ damage หลักคือเสี่ยวอู่นะครับ ใครจะเอา ตัวละคร หัวอู่มาเป็นสายควบคุมก็ได้นะ แท
飞蛾扑火，
นกับยูเลน่าได้นะครับ
只是为了心中的光。
หรือใครไม่มีมานาศูนย์นะครับ
唯有影子才是最忠诚的仆人。
ถ้าไม่มีมานาศูนย์ ก็ใช้ เจ้าไส้กรอกได้นะครับ เพราะเอามาเพิ่มเกรดเหมือนกันนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับผม